สถานีวิทยุมก.ขอนแก่นร่วมกับศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุขอนแก่นเสนอสารคดีชุดสูงวัยสดใสหัวใจเรียนรู้
เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุในภาวะยากลำบาก คือการช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน ถูกทารุณกรรม ถูกแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ ถูกทอดทิ้ง ประสบปัญหาทางครอบครัว ด้านที่อยู่อาศัย ด้านการช่วยเหลือเป็นค่าพาหนะ ค่าอาหาร การรักษาพยาบาลเบื้องต้น โดยเป็นการช่วยเหลือเงินวงเงินไม่เกิน สามพัน บาท โดยจะช่วยเหลือไม่เกิน สาม ครั้งต่อคนต่อปี โดยคุณสมบัติการให้ความช่วยเหลือ หนึ่ง ผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สอง ผู้สูงอายุที่มีสัญชาติไทย สาม ผู้สูงอายุที่ประสบปัญหาทางสังคม ประกอบไปด้วยครอบครัวยากจน รายได้ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตประจำวัน ถูกทารุณกรรม ถูกแสวงหาผลประโยชน์ ถูกทอดทิ้ง ผู้ประสบปัญหาสัมพันธภาพในครอบครัว ผู้ประสบปัญหาด้านที่อยู่อาศัย อาหารและเครื่องนุ่งห่ม โดยขั้นตอนการให้การช่วยเหลือคือ หนึ่ง รับคำ รับคำขอจากประชาชนหรือจากหน่วยงานที่รับผิดชอบ โดยมีแบบฟอร์มคำขอความช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคม กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สอง เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงเบื้องต้น สาม เจ้าหน้าที่จะประสานหน่วยงาน อปทที่รับผิดชอบ เพื่อลงพื้นที่เยี่ยมตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไป สี่ เจ้าหน้าที่จะลงตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเข้าเกณฑ์พิจารณาหรือไม่ หากไม่เข้าเกณฑ์จะดำเนินการให้การช่วยเหลือด้านอื่นๆต่อไป ห้า หากผ่านการเกณฑ์พิจารณาจะนำส่งเข้าคณะกรรมการพิจารณาให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้านสังคมจังหวัดขอนแก่นต่อไป หก เมื่อผ่านเกณฑ์พิจารณาจะดำเนินการเบิกจ่ายเงินให้การช่วยเหลือ โดยจะโอนเข้าบัญชีของผู้สูงอายุ และติดตามการให้ความช่วยเหลือด้านอื่นอีกต่อไป
กลับมาติดตามสูงวัยสดใสหัวใจเรียนรู้ได้ใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ